โรงเรียนวัดคลองบางเดื่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา โดยได้ทำการเปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มุ่งเน้นจัดการศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เท่าทันโลกยุคดิจิทัล โดยมีเป้าประสงค์ให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
รายงานการดำเนินงานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประถมศึกษา ส่วนที่หนึ่งข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนวัดคลองบางเดื่อ เครือข่ายพยุหคีรีหนึ่ง คุณครูผู้รับผิดชอบโครงการ นายกิติศักดิ์แซ่เฮ่อรับผิดชอบชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นาย Rathanon Promrampaiwong รับผิดชอบชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายเฉลิมเกียรติเมืองงาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดคลองบางเดื่อ วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ส่วนที่สอง การดำเนินโครงการ ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนได้จัดทำโครงการกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง โรงเรียนได้จัดทำแต่งตั้งผู้รับผิดชอบโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา สาม โรงเรียนส่งเสริมสนับสนุนโดยฝ่ายบริหารและฝ่ายวิชาการ ในการดำเนินโครงการกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ได้ส่งคุณครูเข้าร่วมอบรม เชิงปฏิบัติการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตหนึ่งได้จัดขึ้น สี่ โรงเรียนมีนโยบายที่ขับเคลื่อนโครงการกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษาอย่างต่อเนื่องทุกปี มีการประชุมบุคลากร เพื่อเป็นการรักษาสภาพ และต่ออายุตามพระราชทานเมื่อครบวาระ ด้านการจัดการเรียนรู้แบบวัฒนจักรการสืบเสาะ หนึ่ง ครูดำเนินการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะให้กับนักเรียนทุกคน ระดับชั้นอย่างน้อยแปดกิจกรรมต่อปีการศึกษา คุณครูแต่ละระดับชั้น เริ่มตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่สอง จัดกิจกรรมสืบเสาะให้กับนักเรียนทุกคน ครูได้ทำสรุปรายงานกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะระดับชั้นอย่างน้อยแปดกิจกรรมต่อปีการศึกษา เพื่อส่งผลขอรับตราพระราชทาน ครูดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะอิสระให้กับนักเรียนทุกคน และได้สรุปรายงานกิจกรรมสืบเสาะระดับชั้นละหนึ่งกิจกรรม เพื่อส่งผลงานขอตราพระราชทาน ด้านผู้เรียน นักเรียนแต่ละระดับชั้นได้ทำกิจกรรมการเรียนรู้แบบสืบเสาะทุกคน ระดับชั้นอย่างน้อยแปดกิจกรรมต่อปีการศึกษา พัฒนาการทางสังคม เช่น นักเรียนมีการช่วยเหลือในการปฏิบัติกิจกรรม นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และนักเรียนรับฟังบุคคลอื่น และพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกัน พัฒนาการทักษะกระบวนการ เช่น นักเรียนมีทักษะการสังเกต นักเรียนมีทักษะการลงความเห็นข้อมูล นักเรียนมีทักษะการทดลอง นักเรียนมีทักษะการสร้างแบบจำลอง และนักเรียนมีทักษะทางด้านการวัด พัฒนาการทักษะส่วนบุคคล นักเรียนสามารถวางแผนและดำเนินกิจกรรมด้วยตนเองอย่างอิสระ นักเรียนสามารถเรียนรู้การทำงานให้สำเร็จด้วยตนเอง โดยอาศัยความรู้ที่ได้จากการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ปัญหาและอุปสรรคที่พบ ระยะเวลาในการดำเนินกิจกรรมอาจไม่ตรงกับวันเวลาที่กำหนดไว้ เนื่องจากโรงเรียนมีภาระอื่นค่อนข้างเยอะ และแทรกมาอยู่ในช่วงเวลาทำกิจกรรม ข้อเสนอแนะเพื่อพัฒนาต่อยอด จัดอบรมพัฒนาบุคลากรในการทำกิจกรรมให้มากกว่าหนึ่งคนต่อหนึ่งชั้นเรียน และดำเนินการจัดกิจกรรมในชั้นอื่นๆต่อไป ข้อมูลอื่นๆที่โรงเรียนต้องการเพิ่มเติม รูปแบบการจัดทำรายงานอย่างชัดเจน และสื่อหรือวิดีโอในการจัดทำกิจกรรม โรงเรียนวัดคลองบางเดื่อขอรายงานผลการจัดกิจกรรมเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ